คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงตระดับและทรงพระกรุณาต่อข้าพงหลาย ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระพิโรธของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่ง และความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะอ้อยอิงอยู่สักคืนหนึ่ง แต่ความชื่นบานจะมาเวลาเช้า พระองค์ทรงเป็นพระศิลาและเป็นป้อมปราการของข้าพงหลาย และพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งพวงด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าเที่ยงธรรม และพระราชกิจของพระองค์ก็สำเร็จด้วยความซื่อสัตย์ โดยพระวจนะของพระเจ้า ฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งพวง ก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานปัญญาความรู้และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ และยังทรงสะสมสติปัญญาไว้ให้คนเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นโล่ให้แก่ผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ขอบคุณพระเจ้า โดยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพงหลายจึงได้เข้าใจและเข้าถึงความรู้ของพระองค์ เพื่อข้าพงหลายทั้งพวงจะได้ดำเนินชีวิตที่ซื่อสัตย์ตามแผนงานและตามพระประสงค์ของพระองค์ทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้า ยามใดที่ข้าพงหลายละเลยไม่สนใจในการสะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ ยามนั้นความหมิ่นประมาทก็เกิดขึ้น กลายเป็นคริสเตียนที่เอาแต่ใจตนเอง ต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ โดยได้หันไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ บ้างก็พูดจาไร้สาระไม่เป็นเรื่อง บ้างก็ลุ่มหลงรักเงินทอง และแสวงหาการสรรเสริญจากปากของมนุษย์ จึงเป็นเหตุให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ และบาปทั้งหมดที่บ่มเก็บไว้ในใจมาช้านาน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลาย ให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเร้าใจคนที่ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก ให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นหันมาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ และขอทรงเปิดตาใจคนที่มีตำแหน่งสูง ทั้งในแวดวงนักธุรกิจและนักการเมือง ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และรับรู้ว่าสิ่งที่เขาทั้งหลายมีครอบครอง และตำแหน่งที่เขาเป็นอยู่นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นมาโดยพระเจ้าทั้งสิ้น โอข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงประทานความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณให้แก่พี่น้องคริสเตียนไทย ขอให้ทุกๆคนสร้างวินัยในฝ่ายวิญญาณ เอาชนะตนเอง โดยตื่นขึ้นก่อนอรุณ เพื่อใช้เวลาในการนมัสการ อธิษฐาน และศึกษาพระวจนะของพระองค์ทุกๆวัน ขอให้ทั้งศิษยาภิบาลและคณะธรรมกิจ มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ถูกต้องแก่บรรดาสมาชิก ให้ทุกๆสิ่งที่พูดและที่กระทำ ตลอดจนการบริหารงานคริสตจักรนั้น เป็นไปตามกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน